สวัสดี สวัสดีทุกคน คนดูที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ฉันในฐานะที่เป็นด็อกเตอร์ที่ควบคุมแลบลับห้องวิจัยและพัฒนาสุด ฉลาดล้ำเลิศแห่งปัตตภีในเมืองเซาไซซิตี้ที่อยู่บนเกาะลึกลับ ที่เป็นเกาะ Secret Island แห่งนี้ขอพูด หนึ่งอย่างให้ทุกคนได้ทราบว่า ขณะนี้เนี่ยเกาะแห่งนี้ได้ถูกวิจัยและพัฒนา ตัวลาบูบู Secret พิเศษ ซึ่งถูกสร้างออกมา และใช้และพัฒนา และจะถูกนำไปส่งที่เซาไซซิตี้ ซึ่ง ถ้าทุกคนอยากดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันเข้ามานะ โอเค ขณะนี้เรามีปุ่มอยู่ประมาณ 4 ปุ่มที่ฉันมีอยู่ ทุกคนอาจจะเห็นตรงนี้ ตอนนี้ปุ่มแจ้งเตือนดูแบบข้างบนสิ ทั่วโลกตอนนี้มีจุดสีแดงๆเต็มไปหมดเดี๋ยวฉันจะชี้ให้ดูนี่เห็นไหม จุดสีแดงๆเต็มไปหมดขณะนี้เนี่ยฉันได้ส่งลาบูบูลาวาอะเผลอหลุดพูดออกไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หวังว่าทุกคนจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะอย่าให้ฉันนี่อย่าให้บันนี่และชายเกิลรู้เด็ดขาดอ้าวล่วงขอโทษขอโทษขอกระโดดขึ้นไป อย่าให้บันนี่และชายเกิลรู้เรื่องนี้เด็ดขาดนะว่าแผนของฉันกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าเกิดว่าบันนี่และชายเกิลรู้เนี่ยฉัน ว่าเรื่องพวกนี้น่าจะมาจากพวกเธอแน่เลยที่ดู ช่องนี้อยู่เก็บความลับไว้ไม่อยู่ใช่ไหม ฉันจะไปหาพวกเธอถึงบ้านเลยนะ ขณะนี้ฉันส่งลาบูบูลาวาไปทุกพื้นที่ในทั่วโลกแล้วรวมถึงประเทศไทย แต่ว่าประเทศไทยเรายัง ไม่สามารถจะ detect ได้เพราะว่าฉันแอบ ลาบูบูลาวาไว้ในพื้นดิน ฉะนั้นแล้วถ้าฉันกดปุ่ม alert นี้เมื่อไหร่ ลาบูบูทุกตัวในโลกก็จะอาละวาดขึ้นมาทันทีเลย แต่ว่าทุกคนน่าจะอยากดูแล้วว่าฉันผลิตลาบูบูลาวายังไง ทุกคนอยากดูแล้วใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะกดให้ดูนะปึ๊บ นี่ ตามมาตามมาตามมานี่คือบ่อลาวาที่ฉันโยนลาบูบูตัว top secret ลงไปหลังจากนั้นเจ้าพวกนี้มันก็จะกลายเป็นลาบูบูลาวานั่นเองเห็นไหมโว้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หลังจากนั้น พอฉันสร้างบันไดเสร็จฉันก็จะดึงพวกมันขึ้นมา และทำการชาร์จพลังอยู่ที่โซนนี้นะ พอมันชาร์จพลังเสร็จแล้วเนี่ยมันจะรับพลังแล้วก็รับความคิดจากมนุษย์ดัดแปลงที่ฉันแช่ไว้ในโถดองเหล้าด้านหลัง <laughs> ไม่ใช่มันคือหลอดทดลองอะนะ เมื่อเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกตัวมีความทรงจำเป็นของตัวเองถูกอัดความทรงจำที่ฉันต้องการจะใส่ไว้ในหัวสมองของมันทุกตัว ฉันก็จะส่งพวกมันมาที่ เครื่องมือนี้เพื่อส่งลาบูบูกระจายออกไปทั่วโลกเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูนี่ กระจายลาบูบูออกไปทั่วโลก เป็นไงล่ะ ตอนนี้ลาบูบูตัวนี้ก็ถูกส่งออกไปทั่วโลกเรียบร้อยแล้ว <laughs> เท่านี้แหละแผนการของฉันก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ลาบูบูอีกตัวออกมา แล้วก็ส่งไปอีก นี่ เรียบร้อยเป็นไงทุกคนแผนการของฉันฉลาดล้ำเลิศมากเลยนะเนี่ย และไม่ต้องเป็นห่วงว่าห้องนี้จะมีคนมาบุกได้เพราะฉันใส่รหัสไว้แน่นหนามากเลยนะเนี่ยต้องใช้รูม่านตาของฉันเท่านั้นถึงจะเปิดประตูได้นี่ตุ๊ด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  ซึ่งทางเข้านี้ไม่มีใครรู้เด็ดขาดมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้น หวังว่าพวกเธอคงไม่ไปบอกใครนะลาก่อน <laughs>
โอเค ลงมาจากเรือและเฮ้ยเฮ้ย โอ้นี่เราล่องเรือมาไกลแค่ไหนเนี่ย โว้ว นี่มัน ภูเขาไฟ อ๋อ โอ้ว่าแต่ทำไมเรือที่ชายก็นั่งมาเอ้ยมันคือสนิมหมดแล้ว โอ้ทางนั้น มีเรือผ่านมาอีกลำหนึ่งอย่าบอกนะว่าเรือโจรสลัด เชื่อเพิบเชื่อเพิบ โอ้ คุ้นเคยมาก จึงจึงจึงอ้าวฮัลโหลบันนี่
อ้าวชายเกิล
ฉันเอง
มาถึงก่อนเหรอ
ใช่แต่มันมีเรื่องแปลก
ทำไมเรือถึงอับปางล่ะ
นั่นน่ะสิพอดีฉันหลับอยู่ในเรือนะแล้วแบบ
อ๋อเธอขับเรือชนก้อนหินนี่เองนะ <laughs>
ลงมาจากเรืออีกทีก็คือเป็นสภาพนี้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอาเรือลำนี้มาด้วยชายเกิลว่าแต่วันนี้ภารกิจของเราก็คือตรวจสอบลาดตระเวนและก็จำกัดกำจัดสิ่งที่ มีปัญหา
เธอได้รับคำสั่งมาแบบนี้ฉันก็จะช่วยเธอเอง
จากสายรายงานเราบอกว่าตอนนี้ด็อกเตอร์เนี่ยกำลังกบดานอยู่ที่เกาะแห่งนี้เธอจะกำลังจะจมน้ำนะตอนนี้นะ
โอ้ โอ้เรือมันอับปางน่ะ
โอเคจากสายของฉันรายงานว่าด็อกเตอร์เนี่ยใช้เกาะแห่งนี้เป็นที่กบดาน เพื่อทำการวิจัยและพัฒนาอะไรบางอย่าง
อ๋อ เพื่อ
ฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือวันนี้คือกำจัดและจำกัดและกำจัด
และรายงานด้วยหรือเปล่า
เอ๊ะ และรายงานเบื้องบนซึ่งเบื้องบนคือใครไม่รู้ จากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยบันนี่ได้ข้อมูลมาว่าเกาะแห่งนี้เนี่ยเป็นเกาะที่มีลาวาเป็นภูเขาไฟที่ตั้งตระหง่าอยู่บนเกาะ
ชิ
ซึ่งเป็นภูเขาไฟลูกนี้เนี่ยยังไม่ได้ดับสนิทนะชายเกิล
โอ้
มันโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเนี่ยมากกว่า 1,830 ปีแล้วซึ่งเกาะแห่งนี้เนี่ยถูกค้นพบเมื่อปี 1987 ตอนนั้นเนี่ยกัปตันบันนี่ ซึ่งเป็นคุณปู่ของฉันคุณปู่คุณปู่คุณปู่ของคุณปู่ของฉันเนี่ยล่องเรือมาแล้วก็มาเจอ หลังจากนั้นก็ซื้อไว้น่ะ
โอ้แล้วที่แน่ๆคุณปู่คุณปู่คุณปู่ของเธอก็ชื่อบันนี่เหมือนเธอเหรอ
ถูกต้องแต่ว่าพอพ่อฉันเนี่ยถังแตกใช่ไหมก็เลยขายเกาะนี้ให้กับคนอื่น ซึ่งฉันไปสืบมาแล้วบริษัทที่เข้าซื้อเกาะแห่งนี้เนี่ยก็คือ World Corporation น่ะ
โอ้นี่มันบริษัทด็อกเตอร์เลนนี่
ใช่ เพราะเกาะแห่งนี้เนี่ยมีพลังงานสูงมากเลยฉันก็เห็นไหมเนี่ยนี่เป็นบ่อลาวานะเนี่ย
โอ้มันมีมูลค่าสูง
มูลค่ามหาศาลมากเลยนี่ถ้าเราใช้ในทางที่ถูกต้องเราสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าและพลังงานสะอาดได้อย่างมหาศาลเลย
โว้วแล้วถ้าใช้ทางที่ผิดล่ะ
ก็จะก่อให้เกิดระเบิดนิวเคลียร์อันรุนร้ายแรง
โอ้สภาพงั้นเราต้องไปกำจัดจำกัดกำจัดแรงงานนะ
ถูกต้อง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันได้รายงานได้ข่าวมาว่า คือด็อกเตอร์เด็ดทำการวิจัยและพัฒนาอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับลาวาในภูเขาแห่งนี้แหละ
เอ้ย
ซึ่งทางเข้าเนี่ยไม่ได้อยู่ห่างจากตรงนี้ไปมากนัก เพราะว่ามันเคยเป็นที่ทำการของพ่อฉันของพ่อและของพ่อของพ่อมาก่อน
โอ้เธอเลยรู้ดีมากเลยใช่ไหมสำหรับเกาะนี้
ใช่กระโดดดึงๆกระโดดดึงๆนี่ทางเข้าจะอยู่ประมาณนี้แหละ
เอ้า โอ้ฉันว่าเราเจอแล้วทางเข้า
อ่ะ เราเจอแล้วใช้เข้า
แอบ
นิ่งไว้ นิ่งไว้อย่าส่งเสียงดัง
นิ่ง
เปิดไฟ เปิดไฟ มีอาวุธไหมเนี่ย
หาแป๊บหาแป๊บ
ท่อแป๊บใช้ไม่ได้หรอกชะแลงที่เธอถือน่าจะดีกว่า
นี่ เจอแล
อ๋อ อาวุธปืน
้ว
โอเค เข้ามา เข้ามา โชคดีนะที่ฉัน ยังไม่ได้รีเซ็ตระบบนะ ม่านตาฉันยังใช้ได้นะ กดปื๊ด โอ้ได้ยินเสียงแล้ว หยุด
อย่าขยับ
นี่คือบันนี่และชายเกิล เราต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์พื้นที่ตรงนี้ เพราะเนื่องจากมีข่าวรายงานมาว่า มีลาบูบูลาวาอยู่ตรงนั้น
เอ้า เป็นแผงเลยโอ้แต่ว่า โอ้ บันนี่ข้างล่างเนี่ยลาวาเต็มเลยเธออย่าร่วงลงไปนะ
ว่าแต่เจ้าของคือใครน่ะ
โอ้ ฉันว่านะ
โอ้นี่มันฐานปล่อยเรือดำน้ำนี่ แสดงว่า คนที่ควบคุมพื้นที่ตรงนี้หนีไปแล้วแน่เลยน่ะ
ฉันว่าแน่ๆเลยเขาอาจจะรู้ว่าเรามา
สถานการณ์ตอนนี้ โอ้ พื้นที่ทั่วโลกกลายเป็นพื้นที่สีแดง เกิดความโกลาหลไปเต็มไปหมดแล้วน่ะ
โอ้ตายแล้ว
โอ้แถมยังเกิดแผ่นดินไหว
เยอะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
แผ่นดินไหวสั่น
โอ้ตายแล้วฉันก็
ไปหมดเลยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยลาวา มีลาวา มีลาวา
ฉันว่าอีกไม่นานลาวาจะ ไหลออกมาอีกพุ่งออกมาอีกแน่ๆเลยโอ้
ว้าว
มันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้
เฮ้ยประตูถูกปิดชายเกิล
เอาไม
ไม่ทำไงดีนะ
่ หยุดหยุดหยุดเฮ้ย
มีสัญญาณเตือนมีสัญญาณเตือน
เราถูกขังไว้ข้างในกับเหล่าลาบูบูลาวา
ไม่
ทำไงดีทำไงกันต่อไปดีน่ะ
นั่นน่ะสิชายเกิลเราต้องทำอะไรสักอย่าง
โอ้
แผ่นใต้ดินเปิด เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เอ๋ข้างใต้ดิน
เกิดแผ่นดินไหว
มีอะไร
อีกแล้ว
ว้ายถอยก่อนถอยก่อนก่อนที่จะร่วง
ฉันว่าวิธีการเดียวที่เราจะ จัดการพื้นที่ตรงนี้ได้ก็คือเราต้องทำให้พื้นที่ที่เป็นลาวาระเบิดแล้วก็ทำลายเกาะแห่งนี้ซะ
เพื่อทำลายฐานทัพลับนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่ทำลายลาบูบูพวกนี้ด้วยดูสิพวกมันถูกทดลองและพัฒนาจากด็อกเตอร์หมดเลยนะทุกคนมีไอเดียอะไรดีๆบ้างไหมเสนอไอเดียมาให้บันนี่ชายเกิลหน่อย
ใช่ไอเดียที่จะจัดการเหล่าพวกนี้ไม่ให้กระจายออกไปยังทั่วโลกนะเพราะตอนนี้
ไม่ทันแล้วชายเกิลมันถูกส่งไปหมดแล้วนะ แท่นควบคุมอยู่ตรงนี้แสดงว่าศูนย์ควบคุมและปฏิบัติการอยู่ที่พื้นที่ตรงนี้
เฮ้ย
ถ้าเราวางระเบิด เกาะแห่งนี้ เราก็สามารถที่จะจัดการลาบูบูทั้งหมดที่อยู่ทั่วโลกได้
เฮ้ยจริงด้วย
ฉะนั้นแล้ว
งั้น
ทำไง
ระเบิดไปเลยสิ
งั้นก็วางระเบิดนะ
ก่อนที่จะวางระเบิดเธอฉันว่าเราต้องเตรียมทางหนีทีไล่ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้มันนี่ต้องเซต พื้นที่ตรงนี้ นี่คือระเบิดนิวเคลียร์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันนี่จะเซตก่อน เค
โอ้
ใช้ก็เธออย่ากรีดสิ
มันจะมีระเบิดนิวเคลียร์2ลูกใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่หนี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 ชายเกิลเร็ว
โอเคโอ้ดีๆนะที่เธอมีม่านตาที่แบบว่าเข้าได้อยู่น่ะ ออกมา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 
รีบหนีแล้วก่อนที่พื้นที่ตรงนี้จะถูกระเบิดว้า
ปี โอ
วไม่ทันแล้ว
ฉันว่าข้างในน่าจะพังหมดแล้วแน่ๆเลยนะ ภารกิจสำเร็จภารกิจสำเร็จ อ่ะ อ้าว เอ๋ นี่มัน ห้องที่คุ้นเคย เอ้า ชายก็ฝันไปหรอกเหรอ
โอ้ชายเกิลสงสัย
ไอ้ตายเถอะ
ป่วยหนักโอ้ ต้องไปรีบไปดูต้องรีบไปดู
แล้วภารกิจที่ชายก็มา
เป็นยังไงบ้างเนี่ย ชายเกิลดีขึ้นหรือยังน่ะ
ชายก็ฉันเป็นอะไร
เธอป่วยหนักน่ะเธอเป็นไข้หวัดใหญ่ น่าจะดีขึ้นแล้วอาการดูกระตกกระตากแบบนี้เอ้ยอย่าส่งเสียงดังแบบนี้สิตกใจหมดคิดว่าเป็นอะไร
เอาที่แท้ชายก็ป่วยหรอกคิดว่าเป็นเรื่องจริงแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็คงจะแบบว่าแย่น่าดูเลยนะ